ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโคกนะครับวิถีอีสานกับป้าพ่อพี่พ่อน้อง ในมื้อนี้นะครับเป็นมื้อแรกของ วันทำงานของข้าราชการนะครับ ของประเทศไทย มื้อแรกของสัปดาห์นะครับไปปลายเดือนเมษายนหลังจากฤดูสงกรานต์ที่สิ้นสุดลงไปแล้ว ก็หันเข้าสู่เวียกงานการสร้างแล้วครับพี่น้องก็ได้นะครับเหลือประเพณีทางอีสานประเทศไทยก็คือบุญบั้งไฟ นะครับหลังจากบุญบั้งไฟแล้วตามวิถีชีวิตแล้วก็เจ้าสิ ในขณะที่ เอาบุญบั้งไฟนั่นนะครับจุดบั้งไฟนั่นก็ที่เป็นการเลี้ยงบางหมู่บ้านเลี้ยงถวายปู่ไปนำเนี่ยครับเจ้าปู่เจ้าตา ที่เพิ่นว่าเป็นอารักษ์รักษาประจำหมู่บ้านตามความเชื่อของชนชาวอีสานที่สืบทอดกันมานะครับการเลี้ยงเจ้าปู่เจ้าตา เอา ไก่เอาหยังไปถวาย แล้วก็เบิ่งข้างไก่เลยครับพี่น้องผมถ้าข้างไก่มันโค้งงอลง งามก็ถือว่าฝนหลาฟ้าดีนะครับ พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ถ้าปีใดไก่เสียงท้ายนะครับถ้าข้างไก่นะครับ อ่า มันสั้นซอกลอกขึ้นไปแล้วก็ถือว่าอันตรายแล้วครับปีนั้นนะครับบ่ได้ผลว่าแต่ดอกอันนี้คือความเชื่อของทาง อีสานนะครับทางอีสานหมู่บ้านเจ้าอีสาน ทางสุรินทร์บุรีรัมย์ที่เพิ่นเลี้ยงช้างเพื่อนครับก่อนเพิ่นสิว่าง ไปออกการออกงานจังซี่เพิ่นก็สิเสี่ยงทายนะครับ เอาไก่ นะครับไปถวาย พระครูประกำแล้วก็เสี่ยงทายข้างไก่ถ้าข้างไก่โค้งงองาม ก็ถือว่างานที่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีบ่มีอุปสรรคนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ หาก ผู้ใดบ่เชื่อก็อย่าได้ลบหลู่ประเพณีของเพิ่นนะครับอันนี้ยึดถือกันมานานบ่ฮู้ว่าประชาชนลาวเพิ่นเฮ็ดจังซี่ อยู่หรือ บ่บ่ฮู้นะครับ แต่ว่าอีสานประเทศไทยยังยึดถือกันอยู่ครับหลายหมู่บ้านนะครับก่อนที่ลงไฮ่ลงนา ไหว้เจ้าปู่เจ้าตาเสร็จแล้วก็จุดบั้งไฟขอฟ้าขอฝน นะจากพญาแถนตามที่คลิปที่ครูโคกลงก่อนนะครับว่าบั้งไฟทุกมื้อเนี่ยเขาจุดกันมันบ่แม่นแค่ประเพณี แล้วนะครับมันเป็นธุรกิจนะครับซึ่งเป็นธุรกิจเงินหลายสิบล้านหลายพันล้านนะครับ ซึ่ง มันก็หมุนเวียนอยู่หั่นละพี่น้องผมนะมื้อนี้ ผู้นี้เดิมพันได้ถูกก็กินเดิมพันไป นะมื้อหน้าเป็นของข่อยบังมันว่าจังซี่นะเอ้อพี่น้องผม นี่คือวิถีอีสานกับพี่น้องผม อ่าบ้านนี้มีอาชีพที่ ทุกประเทศมีคืออาชีพหยังวะติ นั่นคืออาชีพที่ครูโคกบ่อยากเว้านะครับแต่ว่า อ่าตามตามที่เคยเห็นมาแล้วนะครับ มันเป็นอาชีพที่ บางเทื่อบางที่มันผิดกฎหมายเลยครับผิดกฎหมาย แต่ว่าก็พยายามเฮ็ดกันอยู่นะครับเพื่อการหาเงินที่มันง่ายขึ้นนะครับ อาชีพนั้นก็คืออาชีพของผู้หญิงครับ นะเป็นผู้หญิงบริการนะครับเป็นอย่างคือมาว่าผู้หญิงบริการก็เฮาก็ยอมรับกันทั่วโลกนะครับ บ่ว่าที่อยู่อเมริกาฝรั่งเศสอินเดียจีน เวียดนามไทยลาวมีเบิดนั่นแหละครับพี่น้องผม อาชีพของผู้หญิงนะครับ ซึ่งตามจริงแล้วมีครั้งหนึ่งครูโคกจะบอกให้ฟังนะครับในคลิปนี้ก็ได้นะครับ มันเป็นความหากินบนเรือนร่างของผู้หญิงนะครับโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ อยู่อำเภอใดครูโคกก็บ่ได้บอกนะครับว่าอยู่จังหวัดใดแต่ว่าบอกใบ้ให้ว่าอยู่เป็นจังหวัดชายแดน ไทยลาวครับจังหวัดชายแดนไทยลาวมันก็มีหลายจังหวัดเนาะ อ่ามันที่มีอยู่บางอำเภอที่ติดกับชายแดนแม่น้ำโขง นะครับ ซึ่งในแม่น้ำโขงนั้นมันก็ที่มีเกาะแก่งนะครับ มีอำเภอแห่งหนึ่งครูโคกเคยไป ไปเลี้ยงสังสรรค์ กับลูกน้องนะครับ เป็น เกือบร้อยนะครับนะเกือบร้อยคนนะครับ ไปอยู่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับนะไปพักตอนกลางคืนก็มีการ นะกินเลี้ยงกันนะครับมีดนตรีขับกล่อม อย่างดีม่วนกันละวันเถอะ เออไปพบปะสังสรรค์กันนะครับ หลังจากนั้นก็ ออกไปศึกษาดูงานเบิงตอนเต่านะครับตอนเดินทางไปถึงนี่ตอนกลางคืนมันจะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับหลังจากฉลองเลี้ยงกันแล้วมันก็ คือว่านั่นแหละตามประเพณีใน วงสนทนามันก็ต้องมี เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ นะมาเลี้ยงมาสังสรรค์กันอันนี้เป็นนอกเวลาราชการ นะก็สังสรรค์กันไป พอดีการสังสรรค์บ่ทันได้จบครับมีดนตรีครับความขึ้นมากะโอ้มวลกำลังเคลิ้มด้วยอารมณ์นะครับ ก็มีผู้หญิงมา มาเสิร์ฟนะครับมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ เสิร์ฟตามตัวต่างๆนะครับผู้หญิงเรานี่ก็ บอกกันตรงๆว่าสามารถ ใส่เงินนะครับให้ทิปแล้วก็สามารถที่นั่งดื่มนั่งดิ่งกับเฮาได้นะครับ แล้วก็ถ้าเว้าถือกันก็ เว้ากันตรงๆนะครับ ผู้หญิงประเภทนี้เขาก็หาเงินอยู่แล้วนะครับอยู่ในห้องอาหาร หาเงินอะไรจังไหนล่ะพี่น้องผมหาทุกวิถีทางกันล่ะนะครับ ก็มีการ ล่วงละเมิดทั้งเลื่อนล่างกันนะครับ พอดีครูโคกพันเป็นคนที่สังเกตและการที่เอาพฤติกรรม ของผู้ชายโดยทั่วไปผู้ชายหื่นโดยทั่วไปนี่ ไปแสดงต่อหน้าชุมชนหรือลูกน้องกันมันก็บ่เหมาะสม ก็เลยฉีกตัวออกมานะครับฉีกตัวออกมาแล้วก็ไปตามติดวิถีชีวิตของ อ่าผู้หญิงเหล่านั้นว่ามาจากไสนะครับ ร้อยละหนึ่งร้อยมาจากประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวครับอันนี้ ร้อยทั้งร้อยนั่น เป็นผู้หญิงที่เดินทางมาจากสปป.ลาวเดินทางมาแบบใดครูโคกก็สอบไปอีก สอบไปอีกก็ยังบ่แล้วเลยครับ ซักถาม มีคำถามก็ไปถาม ทั้ง เจ้าของร้าน และก็ทั้ง ตีสนิทกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่นั่นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจยศบ่สูงนะครับเป็นแค่นายดาบนะนายดาบ แต่ว่าทำตาม ทำตามคำสั่งของ ผู้กำกับละมั่งครับกับเจ้านาย ทำตามแนวใดวะติ เวลาหกโมงแลงครับ ประมาณทุ่มเอ่อประมาณทุ่มหนึ่งถึงมืดมืดแล้วนะครับ จะมีผู้หญิงลาวเหล่านี้นะครับ เนี่ยที่เต็มใจนะครับมาทำงานในประเทศไทยนี่น้ำของอาหารเนี่ยครับ สิมาร่วมตัวกันอยู่แถวฝั่งโขง นะครับแล้วก็ขี่เรือมาอยู่เกาะเออมันเป็นแก่งเป็นเกาะเป็นโขดหินนะอยู่กลางแม่น้ำโขงทาง ค่อนข้างที่มาหาประเทศไทยนี่แหละ ในเกาะแห่งนี้สามารถใช้สัญญาณโทรศัพท์ของไทยก็ได้ของลาวก็ได้ครับนะเพราะมันอยู่กึ่งกลาง บัดนี้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ นะผู้รับผิดชอบที่หาเงินบนเรือนร่างของผู้หญิงนี่แหละ ไปรับเอาครับ นะ หลายคนเลยครับบ่ต่ำกว่าสามสิบ สี่สิบคนนะครับ เอารถหยังไปเอาบานรู้จักว่าครับเอารถตำรวจนั่นแหละครับมีตาโล่นี่แหละไปรับเอา นะครับ มีคันหนึ่งเป็นตาโล่อีกสองคันหนึ่ง ทั้งหมดสามคันนะครับอีกสองคันหนึ่ง เป็นรถปิกอัพนะฮะธรรมดานี่แหละนะครับ เป็นปิกอัพแคปธรรมดา บรรจุ ผู้สาวเหล่านั้นนะครับข้ามมาจาก เกาะแกงเหล่านั้นนะครับเอาเรือไปรับขึ้นมาแล้วก็มานั่ง นั่งถึงบนรถแล้วเอารถโม่นั้นก็ไปได้บ้านครับพวกเจ้าหน้าที่เหล่านี้ละมีผู้คุ้มครองคือเจ้าหน้าที่ เอาผู้หญิงเหล่านี้ไปลงตามห้องอาหารต่างๆนะครับ นะเป็นหลายสิบคนนะครับตามห้องอาหารต่างๆไว้ถ้าบริการเสิร์ฟเครื่องดื่มให้แขกที่มาเที่ยวนะตามห้องอาหารแถวชายแดนนะครับ แล้วก็ ไอ้หนุ่ม หื่นทั้งหลายทั้งฝั่งไทยนี่บ่แม่นแต่แค่จังหวัดอยู่แถวชายแถบชายแดนนะครับ จังหวัดอยู่แถวทางในพุ่นก็ ฮู้กันต่อๆไปก็มานะครับผู้ใดต้องการที่ซื้อบริการ สาวลาวก็มาครับนะมาแล้วก็มันสิมีที่ห้องพักเป็นรีสอร์ทห้องพักให้พร้อม เว้าตกลงราคากันได้ถือถือใจไปเลยครับห้องพักรีสอร์ทนะครับ ตลอดรุ่งเช้าขามมือบ่ได้ครับเพราะว่าถึงเวลา แปดหกนาฬิกา นะครับตีห้ากว่าๆครับ ต้องรีบออกจากประเทศไทยครับ แล้วก็มีรถมารับครับรถเนี่ยคุ้มครองโดยตำรวจนะครับ เอามาเอามารับแล้วก็เอาไปส่ง ข้ามแม่น้ำโขงไปไปอยู่บ้านอยู่เฮือนเจ้าของนะครับคือเขาเหมือนเดิมพักผ่อนหย่อนใจ ตรงเจ้าพอแรกมากก็เป็นแบบนี้อยู่จังซี่ตลอดครับแต่ที่สอบถามมึงแล้ว การที่เขากล้าเปิดเผยก็เพราะว่าเขาเชื่อมั่นว่า ผมนี่ครูโคกบ่ได้เป็นตำรวจแต่ไปใส่บริการในร้านอาหารนั่นนะครับพาหมู่พาพวกไปเป็นเกือบร้อยเนาะ มันก็ ถือว่าเขาไว้เอิกไว้ใจได้นะครับก็เลยนี่ก็ครูโคกก็บ่ได้เปิดเผยจักเทื่อแต่ว่าอยู่หม่องใดครูโคกบ่บอกเด้สิโจมตีตำรวจ หรือผู้มีพี่น้องตำรวจ ที่มาฟังคลิปนี้นะว่าโว้ใส่มาใส่ร้ายกันเกินไป บ่ได้ใส่ร้ายครับอยากเห็นอยากเบิ่งไปเบิ่งตาตนเองนะครับ ดังนั้น ทุกมื้อนี้นะครับ ผู้ที่ผู้ยิ่งที่ประกอบอาชีพเหล่านี้เนี่ยเขาบ่ได้คำนึงถึงว่า รักนวลตัวตัวบ่ได้นึกนึกถึงว่าความใสบริสุทธิ์อีหยังก็ครับนะแต่มันเป็นการดิ้นรน นะครับโดยสภาพทางเศรษฐกิจของครอบครัว ยากจนยากจน นะครับ บ่มีที่ทำกินบ้าง บ่มีวิชาอาชีพที่ไปหากินทางใดได้ นะครับก็เลยทำการ อาชีพแบบนี้นะครับขายเรือนร่างนะครับปัจจุบันนี้มีบ่ที่ครูโคกบอกมานี่ห้าปีครับห้าปีย้อนหลังนะครับ ปัจจุบันนี้มีบ่มีครับ เกลือคือเก่าครับนะเกลือคือเก่า แล้วก็ พี่น้องที่เสือบ่ครับข้าราชการตำรวจระดับผู้กำกับนี่ เงินเดือนนี่บ่ได้หลายหรอกครับ แต่ว่ามี รายได้มีผลประโยชน์นี่สามารถมีเงินฝากเป็นหลายสิบล้านได้นะครับมีเงินฝากเป็นล้านได้หลายสิบล้านได้นะครับ และการขึ้นตำแหน่งตัวไปถึงผู้กำกับนี่มันต้องจ่ายหลายล้านได้ครับ นะ มันจังที่ นั่นได้นี่คือวงการที่กำลังตีแพร่กันอยู่ในวงการตำรวจนี่แหละครับโล่เงินนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นจังใดนะครับมีการซวยทรงซวยเก็บซวยกันจังใด อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็มันเป็นความเต็มใจระหว่างสองฝ่ายครับฝ่ายไปเที่ยวคือไอ้หนุ่มทั้งหลาย และก็ฝ่ายผู้สาวที่ต้องการที่ค้าขายทางเรือนร่างเจ้าของเองเพื่อเอานำเงินไปใส่ในชีวิตประจำวัน สร้างฐานะของตัวของเองขึ้นมาให้ได้ซอยเหลือครอบครัวซอยเหลือพ่อแม่ที่รอความหวังอยู่ มันเป็นการหาเงินที่ง่ายครับ ง่ายเพราะว่าการติปแต่ละเทื่อเนี่ยเอา เอาอกเอาใจแขกเก่งๆเนี่ยติปแต่ละเทื่อเต็มหน้าอกอะครับบ่ธรรมดา นี่ก็ ถือว่าอาชีพหนึ่งที่ครูโคเคยไปพ้อปัจจุบันนี้มีว่ามีอยู่ครับ แต่เขาถือคติเขาบ่ได้สนใจหรอกครับว่า ผู้ชายที่มาเป็นคู่ครองเขาในอนาคตนั่น สิคำนึงถึงความบริสุทธิ์สาวบอสมัยทุกมือนี่มันแพงเบิดไปแล้วครับไม่มีคนไปถามถึงว่าเจ้าเคยผ่านใจวันยังบ่นี่ได้ถาม ถืออกถือใจก็แต่งงานกันโลดครับไปอยู่น้ำกันโลด แล้วก็คล้องคู่กันไปนะครับขออย่างเดียวในขณะที่คล้องคู่กันแล้วเนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันมันก็อยู่กันยืดคือเก่ามีลูกมีเต้าไปน้ำกันนั่นแหละครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเขาก็เคยประกอบอาชีพหยังบางคนถือปกปิดไปเลยครับบ่รู้นะครับบ่รู้ เพราะว่าการประกอบอาชีพแนวนี้มันต้องขายถึงเรื่องล่างนำนะครับ การที่เอาผู้สาวจากฝั่งสปป.ลาวเข้ามาเนี่ย มันต้องมีการจ่ายส่วยด้วยครับ รายได้ที่เกิดจากผู้สาวเหล่านั้นส่วนหนึ่งต้องส่งให้เจ้าหน้าที่ครับ คนละหัวละเท่าไหร่นะครับสมมุติจะรับแขกมือหนึ่ง คืนหนึ่งอ่ะ คนหนึ่งยังสิ ในราคาประมาณ พันห้าร้อยบาทจังสิ ตัวจริงเขาอาจจะได้แค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทมันก็ถือเท่ากับ หกแสนห้า หกแสนห้าหมื่นกีบในสปป.ลาวก็ถือว่า มือหนึ่งได้ครับนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนะถ้ารับแขกผู้เดียวถ้ารับแขกสองคนก็ได้หลายไปกว่านั้น อันนี้เป็นต้นครับอันนี้คือเป็นความจริงที่ปฏิเสธบ่ได้นะครับที่ครูโคกลงข่าวไปนี่ออกนี่ก็บ่ฮู้ว่าที่ออก YouTube ได้หรือบ่ผิดกฎชุมชนของ YouTube หรือบ่ แต่ความจริงที่ตีตีแผ่มันเป็นแบบนี้แหละครับที่นี่ผู้หญิงเหล่านั้นเขาคิดไว้จังไดนะ เขาบ่ได้มีความหักความผูกพันกับแขกที่มาเที่ยวหรอกครับนะคนเขาก็มีคนรักของเขาอยู่แล้วในใจของเขาอยู่แล้วว่าเป็นจังไดนะครับแต่เขาจำเป็นต้องทำงานแบบนี้เพราะว่ามันบ่มีทางเลือกครับว่าสั้นก็อดตายก็น่าเห็นอกเห็นใจนี่คือวิถีชีวิตหนึ่ง ชาวอีสานตะกอนกับ เชกเช่นเดียวกันครับนะความยากจนข้นแค้นฐานะในครอบครัวบ่ค่อยดีบางคนก็ถึงขั้นเข้าไปขายเรือนร่างอยู่ในตัวเมือง นะครับ ไปพ้อแสงสีวิไลจังใดมันก็ได้เสียอยู่แล้วเขาก็เลยบ่ได้มาเสียใจเสียอกเสียใจบ่ได้มา อนาทรร้อนใจเรื่องเกี่ยวกับความบริสุทธิ์ของร่างกายของเจ้าของหรือบ่นะครับ อันนี้ก็ไปโทษไผล่ะครับโทษระบบเศรษฐกิจนั่นแหละนะโทษความ ทุกข์ยากปากหมองดิ้นรนเพื่อจะเอาตัวรอดของเจ้าของเองไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ไปอยู่มาแล้วมันเกิดความเคยชินครับหากินแบบนี้เกิดความเคยชินพฤติกรรมที่เป็นคนที่ อ่อนๆนวลหวานไปกลายเป็นคน กราบกระด้างขึ้นเลยได้ครับบาดนี้เพราะว่าจังไรมันก็บ่ได้แค่แล้วนะเรื่องจังสันก็บ่ได้แค่ ถึงขั้นบอกว่า <coughs> มี ลูกน้อง ของครูโคกคนหนึ่งมาบอกนะเว้าทั้งเว้าทั้งหัวนะครับอันนี้ก็เป็นคำเว้าที่สมควรที่เว้าหรือบ่บ่ฮู้แต่ว่าทาง TikTok เขาออกได้นะครับแต่ว่า YouTube จะออกได้บ่รู้บ่ ครูโคกก็บ่มั่นใจเด้อครับเด้อ เขาบอกว่า ให้มันซี่ไปโลด <laughs> มันบ่ได้ซี่เฮานะมันซี่ศพ <laughs> แปลว่าจังไดพี่น้อง คือให้เขาทำไปเลยเขาไม่ได้ทำกับตัวเราหรอก เขามีถุงยาง ที่ถุงยางนะภาษาลาวเอิ้นว่าศพครับ นะ <laughs> ศพหรือถุง <laughs> พี่น้องเลยหัวขวนกันเลยครับนะ ว่าแต่เด็กเงินให้มันซี่โลดบ่ได้ซี่เฮาดอกมันซี่ศพว่าซั่น <laughs> นี่แหละครับความแก้ตัวของบุคคลนะถ้าคลิปนี้รู้ไปได้ก็จะครึ่งหัวขวนคู่คอกันเลยเพราะว่าอันนี้คือประสบการณ์จริงที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ วิถีชีวิต ของสองฝั่งโขง อีสานของไทยและก็ดินแดนลาว รวมถึงภาคเหนือของไทยนำนะครับจึงเป็นดินแดนที่ติดต่อกันมา หลายร้อยหลายหลายร้อยกิโลเมตรนะครับนะ เป็น เพื่อนบ้านนะครับเป็นเพื่อนบ้านกัน เหตุการณ์จังไหนมันก็ย่อมเห็นนะครับอันนี้คือประสบการณ์ตรง ถามว่าเออผู้ลงคนสงสัยครูโคกไปเขารีสอร์ทแล้วว่าท่านสาวลาวเซ็ตแล้วว่าท่านบ่ครับพฤติกรรมน่ะมันมันบ่อยู่ในสถานะที่ครูโคกต้องไปเฮ็ดอีหยังในทางที่ ลูกน้องเบิ่งแล้วนั่นบ่ดีบ่งามได้นะครับต้องเป็นตัวอย่างเขานะครับมีแต่ไปทำ ไปสืบค้นข้อมูลว่าเป็นหยังก็เฮ็ดจังซี่ได้มีผู้ใดอยู่เบื้องหลังอยู่บ่ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาห้าหกปีแล้วครับครูโคก ก็บ่ได้มาแฉมา เปิดอีหยังดอก มาถึงมื้อนี้ก็เลยบอกให้ฟังซั่นดอกครับพี่น้องผมมันเป็นแนวนี้ถามว่าซุมื้อนี้มีบ่มีครับมีครับนะ มีมีมีนะที่ไปให้ถือทางหรือบ่น่ะไปถือหม่องหรือบ่ถือครับ ถูกนะครับท่านเขาร้านอาหารอยู่แถวชายแดน ไทยลาวบ่เกินสองหม่องครับ สอบถามเบิ่ง ทำทาเฮือนเฮือนแน่จังหน่อยกระเป๋าหนักเจอเลยครับเสื้อผมนี่นะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แต่ว่าก็ เห็นอกเห็นใจสำหรับผู้ที่ ต้องการที่หาวิอาชีพเพื่อไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของครอบครัวให้ มีความอุดมสมบูรณ์ มีพออยู่พอกินคือไทบ้านไทเมืองเขาแต่ก็บ่ได้ว่ากัน ดังนั้น หนุ่มไทยทั้งสายหืนทั้งบ่หืน ถึงรักแท้จริงใจหรือตั้งใจไปหลอก ก็ให้คำนึงถึงดีๆนะครับ ว่า เขาเคยมาทำงานในไทยบ่ <laughs> พี่น้องผมงานในไทยมันมีหลายงานเลยครับนะมันมีหลายงาน งานบริสุทธิ์ก็มีงานโรงงานก็มีงานร้านอาหารถ้าเป็นอาหารตามสั่งธรรมดา บ่เป็นอย่างครับแต่เป็นร้านอาหารนี่ ทุกรายแหละครับพี่น้องผมบ่เหลือเสื้อครูโคกนี่ผู้ลางคนก็จนนายเจ้าของพุ่นละนะ นี่คือความเป็นจริงที่ครูโคกนำมาตีแผ่มาบอกให้ฟัง ไอ้หนุ่มสายหื่นทั้งหลายผู้ผิดหวังจากสปปสาวลาว นะครับยังมีอีกหลายเลยครับมันบ่แม่นน้อยๆเลยครับนะยังมีอีกหลายครับที่ประสบพบรักรักครุฑคือรักไม่สมหวังบางคนก็ถูกหนุ่มไทยเขามาทำงานในประเทศไทยโอ้รอคักนะครับเป็นแต่เลี้ยงกันกอด เลี้ยงกันรอดกอดกันหุ่มอยู่ดอกก็ตกลงปลงใจอยู่นำกันโดยบ่ได้แต่งได้แปลงเด้ ผู้ชายก็ถึงหน้าเทศกาลสงกรานต์จังซี่ แต่ก็พา เอิ้นว่าเมียก็ได้เพราะว่าเขาอยู่ร่วมกันแล้วนะครับขึ้นมายามพ่อยามแม่จนถ้าภาคอีสานภาคเหนือภาคใดก็ว่ากันไป ถ้าไปเยี่ยมถามมึงก็คักแล้วว่าเป็น เป็นเมียจากผู้หญิงจากลาวนะพ่อแม่ทั้งประเทศไทยก็บ่ได้รังเกียจเด้ครับเขาเจ้าบ่รังเกียจแล้วแต่ลูกเต้าว่าเลือกดีแล้ว เอ่อจะเอาผู้หญิงเลยก็ขึ้นมานำกันนั่นแหละครับเห็นเห็นอยู่แถวบ้านครูโคกก็หลายคู่ครับขนาดบ้านเล็กๆนั่นนี่นะ ก็มี นะครับอยู่บ้านใกล้เคียงก็หลายนะครับไปสอบถามมือแล้วเดี๋ยวมื้อหน้าครูโคกจะไปสัมภาษณ์แต่เพิ่นบ่ได้มาทำงานแบบครูโคกว่าดอกเขาไปทำงานอยู่โรงงานไปพ้อกัน ฮักมักกันเขาโชคดีที่ได้ผู้ชายได้หนุ่มผู้ชายที่ ตกลงปลงใจกันแล้วเลี้ยงดูปูเสือกันมีลูกมีเต้าดำรงครอบครัวอยู่ได้เท่าถึงมื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีของสาวลาวครับแต่มีอีกหลายกว่านั้นครับอันนั้นเป็นส่วนหน่อยแต่ว่าส่วนหลายนี่สิถือหนุ่มไทยหลอก หลอก หักมักทำท่าที่เอากันถึงขั้นเอาขึ้นมาถึงบ้านถึงเฮือนผูกคอต่อแขนอยู่ในไทยนี่ล่ะ กลับไปก็ไปทำงานนำกันว่าสิไปแต่งไปแปลงว่าสิเดินทางไปลาวผลสุดท้ายนะครับไอ้หนุ่มไทยก็สันแข้งใส่สาวลาวก่อนนะครับเนื่องจากว่าเจ้าของติดเหล้าเนี่ยติดยาเนี่ย สารพัดละเพความเป็นอยู่มันเริ่มจะค่อนแค้นอยู่นำกันเริ่มขี้คร้านเริ่มความเกรงอกเกรงใจบ่มีเริ่ม เอ่อค่าใช้จ่ายบ่เพียงพอกะ และไอ้หนุ่มไทยเจ้าชู้ก็ไปหาจีบสาวใหม่ในโรงงานเดียวกันนึงสิระหองระแหงกับพิษกันหอบลูก หอบท้องกลับสู่สปป.ลาวกลายเป็นแม่ฮ้างครับนะผลสุดท้าย เปิดใจทุกมื้อนี่ก็ส่วนใหญ่ก็สิมาจากจังซั่นล่ะครับ ดังนั้นสาวลาวจึงบ่ได้ไว้ใจหนุ่มไทยปานใดเด้ออยากแสดงความจริงใจต้องไปให้ถึงต้องไปหลายเทื่อต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นชัดเจนว่าเฮานี่มีความจริงใจอีหลี นะครับ ถึงว่าประสบการณ์สอนเขา ถึงว่าสิบ่รูปหล่อถึงว่าสิอายุบ่หนุ่มปานใดนะครับพอสิเป็นเวียกเป็นงานได้นะครับบ่ว่าสิงานบ้านงานครัวงาน เฮ็ดไร่ไถนาหรือสร้างสาครอบครัวได้ช่วยเหลือเป็นหลักเป็นใจให้ครอบครัวได้เขาอาจจะ เขาจะเลือกนะครับแต่ยกเว้นวัยรุ่นของลาวทุกมื้อนี่เด้ครับผู้สาววัยรุ่นลาวทุกมื้อนี่อย่าไปหยอผมบอกเลยครูโคกบอกเลย มันเป็นไปตามยุคตามสมัยครับ เท่าๆเขียนเลขนี่อย่าไปจีบสาวสำน้อยครับ ถ้าไปจีบแล้วเอาแต่เงินครับพี่น้องผม โดยเฉพาะบ่เคยไปหากันมีแต่โทรศัพท์หากันซื่อๆป๋า อืม โดยเฉพาะพวกที่กำลังเรียนหนังสืออยู่จังซี่นะครับกำลังไว้ต่อเป็นตะหักนะครับบ่เฮาเว้าดีแท้เด้ครับติดต่อทุกคนบ่ได้เลือกอายุครับพวกนี้สาวลาวเปิดใจติดต่อทุกคนนะครับวัยรุ่นนี่ติดต่อกับชายไทยทุกคนแกแฮงดีครับ คุยไปแต่ว่าสิเอาซะแท้ย่ำไปหาผิดหวังครับเสื้อคู่โคกนี่นะผิดหวังเขาบ่เอา เพราะว่าหนุ่มไทยเนี่ยเขาสิหลอกเอาเงินพวกสูงวัยนี่แหละครับ แต่ป๋าวันนี้ไปโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ทานข้าวเว่าไทยพร้อมผู้นี้ครับเว่าไทยก็เป็นผู้นี้ เอาก็โอนให้กันละครับสี่ร้อยห้าร้อยว่ากันไป ป๋ามื้อนี้ที่ไป ไหนล่ะไปตลาดไปซื้อเครื่องนะโอนไปพันหนึ่ง โอนบ่เศร้าครับที่แท้เขาบ่ได้ไปใส่เท่าที่เขาว่านะครับก็มีบางส่วนที่เขาไปใส่ในความจำเป็น ที่ตามเขาเรียกร้องมาแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว เที่ยวครับดื่มเบียร์ ประกันเลยว่าผู้สาวที่กินเบียร์เก่งๆอยู่ในประเทศไทยกินเหล้าเก่งๆนี่ไปประชันกันดวลกันโลดกับสาวลาวครับหงายเก่งครับโอ้นี่กินเบียร์เก่งครับสาวลาวครูโคกประสบพบพานมาแล้วจึงเอาประสบการณ์มาเว้าสู่กันฟังบอนมาจมใส่หน้ากล้องเลยครับพี่น้องว่าโอ้ยพ่อใหญ่นี่อกหักจาก สาวลาวว่าก็มาโจมตีบ่ได้โจมตีครับเออแล้วก็ยังนิยมชอบสาวลาวคือเขานั่นแหละแต่บ่มีวาสนาไปเอื้อมเอาดอกฟ้าไปเด็ดดอกฟ้ามาดมดอมดอกพี่น้องผมบ่ว่าเฒ่าแก่แล้ว นะครับอันนี้เว่าสำหรับผู้ที่ยังต้องการ สิมีคู่ครองยังต้องการจะหาเมียทั้งสปปลาวต้องรู้จักลาวให้มากๆนะครับนี่คือผู้หญิงลาวครับพี่น้องผม แล้วก็ บางคนก็จนอีหลีเป็นตะลี่ตนนะครับ เป็นตะลี่ตนเลือกเอาคนที่เขาก็มีการศึกษานำแน่ด้วยครับก่อนที่ติดต่อไปนะครับ ทุกจนไตซื่อแต่ว่าต้องมีการศึกษานำบ่ซึ่งสั้นเว้ากันบ่รู้เรื่องอยู่กันบ่ถึงสามเดือนเด้ครับได้ป๋ากันแท้ครับพี่น้องผมได้ป๋าได้ทิมกันแน่ ส่วนวัยรุ่นผู้สาววัยรุ่นลาว เขาก็มีผู้บ่าวเขาอยู่ในประเทศลาวล่ะครับบ่อึดบ่อยากเที่ยวจนจนอยู่เชื่อครูโคกครับโปรดเชื่อ อย่าบังอาจไปจีบสาวสำหน่อยครับต้มทั้งนั้นครับพี่น้องผมเชื่อนี่ นะ เห็นลูกพี่จะเด็ดผมบ่ซะนะนะครับ อันนั้นก็ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะก็ได้สิบกว่าปีบ่สิบเก้าปีบ่นะ เป็นแม่ห้างแล้วนั่น พอที่ไปเอาแท้ๆเป็นในระบาดนี่ นะ อีกหลายคู่ครับที่เป็นแนวนี้ยามมันโอ้ยอย่ามาเถาะยามเขาสิไปเยี่ยมนะ สิมามื้อใดก็โทรบอกในเด้อ ก็ผิดสังเกตว่าเป็นหยังคือต้องไปโทรบอก นะสิเสี่ยงผัวเสี่ยงผู้บ่าวท่านน่ะบ่รู้จังไดจังซี่นะครับเรานี่นะครับ โปรดฟังนะโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าไปคิดจีบสาววัยรุ่นลาวครับ อิหยังล่ะตอแหลเสือนี่ <laughs> วัยรุ่นก็เอิ้นหยังเสมอนี่แต่สมัยโบราณเอิ้นว่าสิลิตเสร็จแหลดนะครับนะสิลิตเสร็จแหลดบ่นั่นดอกนะครับบ่อยู่ในความคิดคือท่านคิดดอกว่าเขาสิใส่ซื่อเห็นผู้พ่อเฒ่าไทยไปแล้วเขาสิอ่อนซ้อนเว้าไปแน่เออผู้ใดเว้าเก่งแน่นะครับอ่อนอ่อนเก่งแน่เขาสิมักสิฮักสิยอมมาเป็นลูกเป็นเมียอย่าครับเพราะว่าสังคมเขาของวัยรุ่นมันเป็นอีกสังคมหนึ่งครับนะนี่คือพบผ่านมาแล้วนะครับถามว่าเคยประสบพบรักแล้วก็เคยมีเมียอยู่ลาวบ่ครูโคกว่าเคยมีครับอันนั้นคืออดีตปัจจุบันบ่ได้ไปหวนไปหากันอีกแล้วนะครับถามเรื่องอีกบ่ว่าเป็นหยังคือห่างคือปากันนะครับเอาไว้คลิปหน้านะครูโคกสิมาฟังนะว่ามันเป็นจังไดขอบคุณนะพี่น้องเบิ่งแล้วให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีกินแซ่บอยู่เกียบกินว่า <laughs> สุกูคนนะพี่น้องผมนะวันนี้ก็ <laughs> บ่ตัดกำลังใจผู้เฒ่าดอกนะครับลองไปจีบไปหาเบิ่งนะครับเบิ่ง <laughs> เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ครูโคกแหน่นะครับยอดไลค์มันยังหน่อยอยู่นะครับนะ <laughs> กดไลค์ครูโคกนำแน่ผู้ใดบ่ติดตามกดติดตามนะครับจะไปค้นคว้าเรื่องสาวลาวมาเว้าให้ฟังนะครับสนุกพี่น้องผมเอาประสบการณ์มาเว้าสู่กันฟังทางหน้าจอเออ <laughs> นะครับเอ่อกดแชร์ให้หมู่นำแน่ถ่ายให้หมู่ว่าเออผู้นี้มักสาวลาวเด้อสิเฮ็ดจังไดน้อว่าซั่นเออถามผู้โคกก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพิ่นเบิ่งนำแน่ครับพี่น้องผมขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแรงทุกผู้คนบ่ได้เอ่ยชื่อครับแต่คิดฮอดคิดถึงคารวะด้วยน้ำใจของครูโคกนะครับพี่น้องผมสบายดีครับ